ใครทำนายหน้า Affi เดี๋ยวนี้หนีภาษียากขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าหลายๆ แพลตฟอร์มค่ะ ให้กรอกเลข 13 หลักเข้าไป ซึ่งกรณีที่เรากรอกเลข 13 หลักเข้าไป นั่นหมายความว่าข้อมูลเงินได้ของเราเนี่ยไปอยู่ database ของบนแพลตฟอร์มนั้นแล้ว หากสรรพากรให้รายงานหรือว่าแพลตฟอร์มมีการรายงานข้อมูลในส่วนนี้ให้สรรพากร สรรพากรก็จะทราบทันทีค่ะว่าเรามีรายได้จากส่วนนี้ แล้วหากเราไม่ได้เอารายได้ส่วนนี้ไปยื่นเสียภาษีให้ถูกต้องนะคะ พี่ๆสรรพากรเขาก็จะสามารถมาตรวจสอบย้อนหลังภาษีของเราได้ แล้วก็ต้องจ่ายเบี้ยปรับเงินเพิ่ม ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะโดนเป็นล้านเลยก็ได้นะคะ ทีนี้ค่ะ หลายคนไม่รู้ว่าหากรายได้ Affi เกิน 1.8 ล้านบาทต่อปีเนี่ย หรือคิดง่ายๆเร็วๆเนาะก็คือ 150,000 บาทต่อเดือน จะต้องจด VAT แล้วก็นำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มด้วย หากเราไม่ได้ทำส่งให้ถูกต้องในส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่มเนาะ จากเดิมเนี่ยเราจ่ายหลักหมื่น อาจจะต้องจ่ายเป็นหลักแสนเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นหากใครอยากเริ่มทำให้ถูกต้องจิ้มที่ตะกร้านี้เลยค่ะ จะสอนถึงวิธีการคำนวณภาษีเงินได้ ค่าใช้จ่ายที่จะเอามาหักลดหย่อนได้ ค่าลดหย่อนมีอะไรบ้าง ทำยังไงให้ประหยัดภาษีมากขึ้น รวมถึงกฎหมาย e-payment ข้อมูลที่จะนำส่งให้สรรพากรค่ะ สามารถจิ้มที่ตะกร้านี้ได้เลยนะคะ หรือหากใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถ inbox มาได้เลยค่ะ